สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมนะครับ กับ Tawan แล้วก็ทีม KwTeam นะครับ วันนี้เรามาเล่น Battle Force กัน ปืนในเกมนี่ อุ้ยหายสองเกิดอะไรวะ โอเค คือปืนที่ผมใช้เนี่ยเป็น MP5 MP5 อะโอเคไหม MP5 แต่ครับ ตัด โอ้เก็บ2 MP5 คือมันเป็นปืนที่ดีนะ แบบ ถือดาบ โอ้โหหลับหมด อุ้ย แตก โอเค มันก็มีหลายปืนนะ มีปืนเคาะด้วย นี่ มันมีปืนอะไรอีกวะ DMR กับปืนเคาะ อ๋อ ส่วนใหญ่มันเป็นหมวดนะ นี่ G36K โอ้โห โคตรเฟี้ยว โคตรเท่ 600เหรอ โอเคต่อนะฮะ นี่ปืนตัวนี้ เวอร์จ้า ไปไหนวะ อ๋อ คือแบบให้เซฟเป็นจุดเหรอ โอ้ยระเบิด หัวแตกไปครับ โอ้โห เวอร์จัด แล้วก็แพ้ โอเค ปืนต่อไปคงไม่มีอะไรมากกับ M4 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 นะครับทุกคน จะย้ำเลยนักหนาวะไป เฮ้ยมีตัว นี่ โอ้โห2 เม็ดแตก เวอร์จัด มาเดี๋ยวเรามาลองปืนนี้กัน มันจะไหมโอ้โห ยังไม่ทันได้ลองเลยแตก ไป โอ้ยมีตัวนะ วิ่งมาปาดไปครับ แค่นี้ฮะ ปุ๊บ อุ้ย นิดหน่อย ไม่นิดแล้ว อัพทุกเม็ด มา ดูนะปุ๊บนี่โอ้โหข้ามหลังคาโคตรเฟี้ยว แตกครับ โดดไปครับนี่หนีมังหลังฟึบ มีเลือด โอ้ อุ้ย มาทุกทีลูดกูตายหมด ผมถาม ก็แย่ละเอาดีๆ อะไรเนี่ย เจ็บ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 มันยิงกันตรงนู้น มีการทิ้งระเบิด หาย ว่าด้วยเรื่องแมป Roblox โอ้โห แมปที่เล่นยาก ตาลายอะไร